ตัวนี้ต้องทานร่วมกับริเว r รวันเพราะว่าอ <Yeah. S 1> ะรฮะริเวรทนี้มีหน้าที่ในการกําจัดสารพิษที่สะสมมานานในตับของเรากําจัดพวกยาบางคนกินยามาเป็นสิปีกําจัดแอลกอฮอล์ได้นะครับและทํางานร่วมกับตัวโปรตีนที่อยู่ในริเวรทูทำให้ตับเราฟื้นฟูเร็วขึ้นนะครับเพราะนั้นคนที่มีการภาวะตับอักเสบตับแข็งไวรัสตับพวกนี้ทานได้หมดเลย นะครับทานควบคู่กันริเวอรลนริวรลทูแต่จริงๆแล้วผมแนะนําให้ทุกท่านทานก่อนที่จะเป็นอะไรเพราะร่างกายของเราได้รับสารอาหารเยอะมากนะที่ไม่ดีเพราะฉนั้นถ้าทาน2ตัวนี้ได้พร้อมๆก่อนที่จะทานอาหารอะไรนะฮะอย่างเช่นเราออกจากบ้านตื่นเช้ามาทานริเวอรลอนริเวรลทูซะก,ก่อนนะพอทานข้า,าวเช้าปุ๊บออกไปนอกบ้านมื้อกลางวันมือนม้อเย็นเราไปทานอะไรก็ไม่รู้ทั้งริเวอรลวันและริเวรลทูจะช่วยดูแลตับเราให้ดีมากๆ ป้องกันสิ่งต่างๆที่จะมาทําให้ตับเราเสียและท่านผู้ชายหรือท่านผู้หญิงนะครับที่ทํางานออฟฟิศนะบางทีจะมีการทานเลี้ยงตอนเย็นอ่าเราก็พกลิเวอร์โรวและลิเวอร์ทูไปอีกอย่างละอย่างละเม็ดเอาไปคู่นึงก่อนทานเลี้ยงทานก่อนนะครับจะช่วยป้องกันตับท่านได้ดี